อิหยังบ่เคยเห็น
มากินข้าวตากฝน
สวัสดีจ้าพี่น้อง ฝนตกจ้า
กินข้าวตากฝนกินข้าวตากฝน
มาจ้า
สวัสดีครับยายเอาอาครับผม ก่อแห้งแหน่จักหน่อย มากินข้าวนำกันครับ ตำบักทั่วต้มจืดครับผม ฝนตก
ตก
เอาไข่ บรรยากาศดีดีพี่น้อง หนาวหนาว เยี่ยม หนาวบ่จ้า ทั้งหนาวทั้งฝน แค่ว่าได้ต้มผักกาดดอง ใส่ซี่โครงหมู
ว่ามันหนาวหนาวเลยอยากเฮ็ดต้มบ่คิดว่าฝนมันสิตก
ดีนะเก็บกระสอบทานแล้ว หนาวปะ
ข้าวกินเข้าบ้านลูก
เอาห้องเอาห้อง
นอนใต้ท้องรถนะลูก มันมีขาให้นอนเนาะ ฝนตกใส่บุญบ้าน
อืม
ฝนตกใส่บุญบ้าน
แซ่บครับ คือบ่กินไข่อ่ะ
จงไว้ให้เจ้า
อืม ฝนตก พี่หลาเคยเห็นฝนตกบ่ ย่านบ่ เฮ้ยนี่กินของก็ปลาทูแล้วเจ้าจ๋า ลง
จะไปตากฝนนะ
อย่าไปกวนขาวเด้อ อย่าไปตากฝนเด้อ มา
โอ้ยหนาว
หนาวหนาวหาคนกอดเด้อคนโสดก็ได้
มีหรือบ่เจ้า
ฮะ ไม่เอา
ไป
อยู่ในห้องกันเนี่ย หมอนคางกันเนี่ย อ้าว
อืม อืม เล่นน้ำฝนแล้ว
มันสิบ่สบาย ฮะ
อืม
มันสิบ่สบายเด้อลูก เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมันบ่สบาย ตกเออนั่ง นั่งนั่งบ่สบายอีหลีดิ ฝนนานี่
อืมอืมอืม
นี่อยู่กับแม่ โอ้ยอีหลาสิไปไหน
หยุดนะหยุด หยุดแม่บอกให้หยุดคือหยุด
อืมหนาวหนาว
หนาวนั่นแหละ
กอดพ่อ
แม่บอกให้หยุดคือหยุดนะลูก
ไปกอดแม่ไป ไปกอดแม่
หนาวหนาวหนาว
กอดแม่กอดแม่หนาวหนาว ไปกอดแม่นู่น
หนาวมา
กอดกอดกอด
โอ้โอ้หนาวหนาวหนาวมากอดแม่จ๋าหน่อยโอ้หนาวหนาวเอากอดกอดลูกกอดหนาว
อืม เนื้อแซ่บครับ
จ๋า
เดี๋ยวตำบักทั่วพี่น้อง
หนาวไหม หนูจะไปนะ เล่าให้ฟัง เล่าไม่ฟังจะถือแซ่
อือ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 หนาวหนาว เล็กหน่อยก็น้ำฝนถือกันขนาดเด้อแต่ว่าฝนหนานี่ไข่
เป็นบัดเหรอ
อืม มามา ก็ถือกินหนังนี่มันสดแบบ กินข้าวกับปลาทูก็แซ่บเด้
จักเพิ่นประกาศหยังพี่น้องเลยบ่รู้นำเพิ่น
ประกาศบุญ ออกไปซอย สมทบทุน
บ้านท่าบ่อเฮ็ดแล้วบ่
บ่
บ้านข้อยได้ยินพยาบาลประกาศอยู่เด้อ
เฮ็ด เฮ็ดบุญก็ต้องขออนุญาตเด้ อันนี้บุญเขากี่บุญหยัง เพิ่นบุญหยัง
บุญเดือนสาม
เด้อ
แม่นอยู่บ่
แม่นเหรอวะ หนาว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  มันเปียก แม่แม่ ไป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 
ปล่อยปล่อย ปล่อยเลย
มันหนาวลูกมันหนาว พวกน่ะเปียกหมดเหรอ
ลูกข่อยพี่น้อง
เป็นหวัดมากยากเลย <laughs> คู่อยู่เด้
หูว่าเฮาให้แห่งสิเล่น เดี๋ยวสิพาเขาไปนอนในบ้าน นอนอยู่นี่ก็เล่นอยู่นี่ล่ะเบิดมื้อ
มาเข้ามาเร็ว ตำซั่วแซ่บบ่
แทบ ผู้ใดมีลูกผู้หญิงนี่อย่าว่าบ่ดื้อเด้อพี่น้อง ดื้อซนตามวัย ความฉลาดก็ฉลาดเป็นเลิศ ขอบคุณค่ะ
บ้านเฮา มีพ่อเฒ่ากับลูกเขยมักตีไก่ ยามมื้อเช้าก็ มึงอย่าไก่อยู่หั่นล่ะ บ้านเฮาผู้เฒ่ามักใส่โสร่งเด้ แม่นบ่แม่รู้จักโสร่งบ่?